เออแล้วทำไมมันเปิดไม่ได้อะ
อะไร
ได้ละอ๋อเวลามันเปียกหน้ามันเปียกมันไม่ยอมทำงานเว้ย
อืม
โอเค แต่เราก็ร้องเรียบร้อย
ก็ ตื่นกินข้าวแล้วเดี๋ยวเตรียมตัว อืมอันนี้ไข่สดๆจากฟาร์ม
ของเจ้าของบ้าน
ของ โอเคได้เวลากินเติมพลัง สำหรับวันนี้ เก็บของตอนเช้า ตอนนี้สิบเอ็ดโมง
ตอนนี้ก็คือยังไม่ได้เริ่มทำอะไรก็คือเหงื่อออกแล้ว นอกจากเหงื่อจะออกแล้วก็คือปวดแขนในการยัดของมาก
Warm up warm up ยังไงหนา แต่วันนี้พาแม่ไปส่งที่สถานีรถไฟ
ใช่
แล้วเราก็ปั่นตามไปเจอแม่ที่ zwolle
ใช่ถูกต้อง
ชัวร์
อืม โอเค ได้เลิกออกเดินทาง
อืมสักที
สักที
ไป
ไป ผู้โดยสารโปรดจ้า
อีกอย่างหนึ่งคือเราต้องไปซื้อล็อกด้วย
อืม
ซื้อล็อกให้แม่ เพราะไม่งั้นไปฉี่ไม่ได้ <laughs> พอไปถึงนู่นแล้ว
มีปัญหาเรื่องเรื่องภาษี
มันจะมีปัญหาเรื่องไปฉี่ ก็เลยต้องซื้อล็อกแบบเบาๆไว้หน่อยนึง เพราะว่าที่นี่ขึ้นชื่อเหมือนกันเรื่อง ขโมยขโจร ยิ่งเรื่องจักรยาน
แล้วจักรยานเราไม่ใช่เบเบ
อืม อืม
อืมมันเวอร์
กลัวไปปลดทุกข์ออกมาทุกข์หนักกว่าเดิม จักรยานหายจ้า
ไม่แต่เราก็มีทำประกันไว้
อืม
ทำประกันในวงเงินเท่าราคาจักรยาน
จักรยานใหม่
อืม
คูณยี่สิบเปอร์เซ็นต์
มันแค่ว่า
อ่าแม่ออก sworks ได้เลย เราไม่ต้องซื้อก็ได้นะที่ล็อกอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ถูกต้องคุณพูดไม่ถูกต้อง โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอเจอจริงเดี๋ยวงานจะกร่อย
ใช่งั้นนะ
เดี๋ยวนั่งเศร้าน้ำตาตก
To chase the sun. Just you wait, change is gonna come. Not too late to chase the sun. Just you wait, change is gonna come.
เราออกจากร้านมาด้วยลมเต็มล้อ
ได้มาแบบแก้ขัดนิดหน่อย
อย่างนี้ประกันมันเคลมได้ไหม
ได้ละก็แค่เนี้ย
อืม
แก้ขัด
ก็คือให้แม่ล็อกแบบนี้
อืม ลบอืม
ล็อกนี้
อืม
มันก็ถอดล้อหน้าไป
ไม่ได้
โอเคหรือว่าล็อกล้อหลังดีกว่า
ล็อกทั้งคู่
ล็อกล้อหลังไม่ต้องล็อกล้อหลังต้องใช้อุปกรณ์เยอะกว่าจะถอดได้
เอากุญแจมาด้วยจ้ะ
ว่าอ่าโอเค
เดี๋ยวล็อกแล้วล็อกเลย ล็อกอยู่ในรถไอ้
เดี๋ยวบันเทิง
ล็อกอยู่ในรถไฟนี่ชิบหายเลยทีนี้ไปไหนตอนไหนไม่รู้
โอเค ตามนั้น
โอเคไปไปต่อไปส่งแม่ที่สถานี
เอาไฟนี่มีที่นี่มีสิ
ซื้อบ่งซื้อบัตรแล้วเดี๋ยวเราจะได้เดินทางกัน
เล่นไปหมดเล่นไปหมด
โอเคตอนนี้คือ ส่งแม่ขึ้นรถ
ลงถูกไหมวะน่ะ
นี่ส่งแม่เรียบร้อยแล้วเราก็จะ
ปั่นไปเจอแม่ที่นู่นจ้ะ
ใช่ ฟ้าฝนเนี่ยมาอีกแล้ว
บ้าแค่เมฆเยอะ ไปเลย
ไป เริ่มวันใหม่ไม่ทันออกจากเอมเมนก็เจอฝนอีกแล้ว
ปรอยปรอยค่ะแต่ลมดูค่อนข้างแรงน่าจะปรอยแป๊บเดียว
มาละหนึ่งดอก มีฝนแล้ว รอเอาแต่หัววันไปเดี๋ยวไปดูว่าจะเป็นยังไง
ไงพร้อมละ
ขวา เอาละเห็น <laughs> สภาพทางข้างหน้า
To chase the sun. Just you wait, change is gonna come. Not too late to chase the sun. Just you wait, change is gonna come.
สภาพคนลุยฝนลุยโคลน
หน้าตาเละเทะหมดเหรอจ๊ะนอกจากหน้าตาจะเละเทะให้มาดูนี่ สิ่งที่น่ารักไปกว่านี้ก็คือ เอาไม่มา
อ้าวไม่ออก อ้าว ช็อต feel
ไม่มีทะเลช็อต feel ไปจ้ะ
ช็อต feel
เปียกแฉะเลยจ้ะ
อืมตอนนี้มันไปชุ่มอยู่ตรงถุงเท้าหมดแล้ว <laughs> ถุงเท้าคือซับไว้หมดแล้ว
ทรายก็เข้าปาก เอ๊ะ
ฉีดทิ้งกัน สภาพ อาบน้ำ
ทรายเข้าปากเหรอ
สภาพอย่างนี้ต้องรีบไปให้ถึง
คำถามคือทำไมไม่ขึ้นรถไฟกับแม่เนาะ
ตอนนี้ลงมาจากบนรถไฟแล้วนะคะ สวย ถ่ายรูปเล่นตรงนี้สิ
สวยอ่ะ โอเค
บันเทิงทุกวัน ไม่มีเลยวันไหนที่จะได้ปั่นสบายๆเนี่ย แค่ว่าทริปนี้อากาศมันเหี้ยไปหน่อย และแน่นอนตาม step แม่งตกตอนออกออกมาสักปั๊บแม่งหยุด
ตอนนี้กี่องศา สิบสี่องศาจะเปียกๆอย่างกับลูกหมาตกน้ำ ไปต่อไหมคะ
เมื่อกี้เราเจอสังคมคุณภาพเขาเพราะแถวนี้มันเป็นฟาร์ม พอเป็นฟาร์มเขาจะมีผลผลิตที่เขาจะเก็บได้เรื่อยๆ
ใช่
ทีเนี้ยเขาก็เป็นตั้งซุ้มเอามาวางไว้ ถ้าใครอยากจะหยิบก็ไปหยิบ แต่เหมือนมันก็เป็นสังคมแห่งการแลกเปลี่ยน
ใช่ หรือจะให้ตามศรัทธาก็ได้
อืม
แต่บางที่ก็เห็นว่าเขากำหนดว่าหยิบไปสามชิ้นหนึ่งยูโร
สังคมแห่งการเชื่อใจ แต่มัน work ที่นี่
หยิบไปแล้วก็วางด้วย
อืม นี่เราเข้ามาอยู่ในเมือง หมู่บ้านดีกว่า แมปเพน
เนี่ยอันนี้ก็แจกแบบทุกอย่างสิบยูโรแยมไข่ทุกอย่าง
<laughs> ของเขาเหลือกันอะ
เขาเลี้ยงเยอะแหละว่า
เออ
แล้วเขาก็ปลูกแล้วเขาก็มาทำแยมเพราะมันเก็บได้นานสุด
ของเหลือทำไร ของเหลือทำแยม เข้ารกเข้าพงจ้า
Just gonna come. Not too late to chase the sun.
โอ้กลิ่นขี้มาอุ้ยไก่
เห็นแล้ว
เออเว้ยเขาก็ปล่อยออกมานี่คือไม่กลัวรถข้าไปแดกเลยเนี่ย ตอนนี้ปั่นมาได้
ยี่สิบห้าโล
อืมยี่สิบห้าโล มีเกิดอาการเจ็บเข่า ก็เลยยืนพักสักครู่ แล้วเติมน้ำตาลไปด้วยเลย ทุกการเดินทางย่อมมีอุปสรรค
ยูต้องจับเองไม่งั้นเดี๋ยวทรายเข้าปากยูไอชินกับทรายที่เข้าปากไอแล้ว
ดูหน้าดูตา
แล้วเธอ เหมือนไปคุกโคลนมา
ก็ออกเดินทางกันต่อ อะไรนะ
แล้วไอจะขอเสื้อหนาวอยู่อีกตัวหนึ่งอะ
โอเค
And then I think I might survive
<laughs>
การเจ็บเข่านี้ สู้
อย่างว่านี่มันไม่ใช่การปั่นเล่น <laughs> การ challenge
บ้า
อืม
ดูแกะดูวัวดูควาย ดูอะไรเยอะแยะไปหมด อ่ะได้แหละ
โอเค
น่าช่วยละส่วนนิ้ว ติงก็คือ ชาไปเรียบร้อย
อืม ไป
ทำไมมีน้องหมี
อ่ะ เมื่อกี้เราเจอผู้ร่วมชะตากรรมด้วย
ใช่เดี๋ยวจะโดนฝนสาดทุกคนอยู่แล้ว
ปั่นผ่านไปยกมือ ทักทายว่า เออ สู้ๆนะ ลุยกันต่อ ตอนนี้ก็คือมาพักระหว่างทางก่อน เราถึงเมือง ฮูเกฟน น่าจะใช่ ฮูเกวิน น่าจะสะกดถูก ประมาณครึ่งทางแล้ว อีกครึ่งทางก็จะถึง zwolle สถานการณ์ตอนนี้ฝนตกอีกแล้ว แต่ก็เอาอะอย่างน้อยก็คือครึ่งทางแล้ว ตอนนี้ก็มาหยุดพักเติมพลังกันก่อน ของมาปั๊บโจกันรัวๆ
ไปล้างหน้ามาด้วย กลับมาดูเป็นคู่เป็นคนมานิดนึง
เบอร์เกอร์แบบ diner กินกันตายนี่กินกันตาย ช่วงแก้ปัญหาระหว่างทาง ฝนตกถุงเท้าเปียกก็เลยต้องไปซื้อเอาอะไรนะ ถุงกับ
ถุงขยะ
ถุงขยะมาสวมแล้วค่อยสวมถุงเท้าอีกทีหนึ่ง
มันหนาวอ่ะ
อืม
แล้วมันก็เปียก
ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องแก้ปัญหากันไป
ถุงเท้าแม่งเน่ามาก
อืม
อ่ะดูไม่ออกจากว่า
อ่ะ บ้า
อ่ะ อ่ะ
ได้เรื่องได้เรื่อง
ได้เรื่องอยู่ ไม่รู้สึกด้วยจ้ะเพราะว่าถุงค่อนข้างที่จะบาง ภูมิใจ
ภูมิปัญญาชาวบ้าน
เอาได้อะไรก็ทำทำไปก่อนถูกปะ
อืม เตรียมตัวออกเดินทาง
ไปค่ะสี่สิบกิโลสุดท้าย ของวันนี้
อืม
เซนทุ่ม อันนี้เรือเราน่าจะไปทางนี้ อ่ะโอเค ฉันเห็นละ เป้าหมายที่ฉันจะไป โอเคฉันเลี้ยวซ้ายตรงนี้แล้วกัน อืม ฉันหาอะไรกินดีกว่า โอเคฉันเข้ามาใน ตัดแล้ว Chinese Restaurant Open Sechzehn Uhr บ้าเปล่าวะ เปิดตอนเย็น ไปเรากลับบ้าน ถึงบ้านแล้วค่ะ เราพักอยู่ที่นี่
Not too late to chase the sun. Just you wait, change is gonna come. Not too late to chase the sun. Just you wait, change is gonna come.
เอา sworks มา bikepacking
ไม่อะซื้อมาใช้งาน
อ๋ออ๋อซื้อมาใช้ รอสักคุ้ม
Not too late to chase the sun. Just you wait, change is gonna come. Not too late to chase the sun. Just you wait, change is gonna come.
อากาศดี อีกสักประมาณยี่สิบโลมั้งถึงจะถึงใกล้ละใกล้ละ
Not too late to chase the sun. Just you wait, change is gonna come. Not too late to chase the sun. Just you wait, change.
อันนี้ไก่ free range ที่แท้ true อันนี้ของแท้
เต็มพื้นที่ โอ้เยอะมาก
อยู่ดีกินดีอะวิวดีเฟอร์อ๋อ
ไม่ไหวแล้ว
สำหรับสาระน่ารู้ในวันนี้ การปั่นจักรยานเป็นวิธีการเดินทางที่คน netherland ใช้เป็นอันดับสองในชีวิตประจำวัน เป็นรองแค่การขับรถแค่นั้นเอง ยิ่งในเมืองอย่าง Zwolle หรือ amsterdam จำนวนคนใช้จักรยานก็ยิ่งเพิ่มขึ้นไปอีก เพราะเขามีระบบการเดินทางที่ทำมาเพื่ออำนวยความสะดวกกับการปั่นจักรยานโดยเฉพาะ เราจะเห็นได้ว่าในตัวเมืองเนี่ยจักรยานก็วิ่งวุ่นกันอยู่ แล้วก็ซิ่งกันเร็วอย่างกับแข่งกันมา ซึ่งใน netherland มีจักรยานรวมแล้วราวๆ ยี่สิบสาม ล้านคัน ในขณะที่จำนวนประชากรของ netherland มีอยู่แค่ราวๆ สิบแปด ล้านคนแค่นั้นเอง ที่นี่เด็กๆหัดขี่จักรยานกันก่อนที่จะสะกดคำว่าจักรยานเป็นกันซะอีก ที่จอดจักรยานก็มีมากมาย มีแม้กระทั่งทางด่วนจักรยานที่ทำมาเฉพาะให้จักรยานปั่น หรือ Fietsstraat ที่แปลเป็นไทยว่าถนนจักรยาน แต่มันเป็นทางที่ใช้ร่วมกันระหว่างรถยนต์และจักรยาน แต่แน่นอนว่าจักรยานมีความสำคัญที่สุดในการใช้ถนนเส้นนี้ ซึ่งการปั่นจักรยานที่นี่มันไม่ใช่แค่การเดินทาง แต่มันเป็นไลฟ์สไตล์ของคนที่นี่ ไม่ว่าจะลูกเล็กเด็กแดงไปจนถึงชายหญิงใส่สูทใส่ส้นสูง เขาก็ปั่นจักรยานเป็นเรื่องปกติในทุกๆวัน
Not too late to chase the sun. Just you wait, change is gonna come. Not too late to chase the sun. Just you wait, change is gonna come. Not too late to chase the sun. Just you wait, change is gonna come. Not too late.
โอเค ถึงละ ถึงแล้ว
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 เหนื่อยจนแบบไม่อยากพูดอะไรแล้ว ปวดขาจนแบบ
เอาเรื่อง เอาเรื่อง
เอาเรื่องอยู่เขาได้ยินเรา
ฮัลโหล เจอฝนไหม
โอ้
โอ้พี่เจอป่ะ
เจอดิเปียกแฉะตั้งแต่ ตั้งแต่ที่แยกกับแม่
จริงเหรอ
อืม
ข้างหลังมีระเบียง
มีที่ฉีดนะอ่าอันนี้มันเป็นบริษัท
เราเดินนิดเดียวก็ถึงตรงนี้แล้วกลางเมืองเลยเนี่ย
ใช่ครับพี่เลือกกลางเมืองเลย
ในตัดสวยแม่วนตั้งหลายรอบแล้วก็ไอ้ตรงบ้านเราเนี่ย
อืม
แม่ขับเล่นผ่านตั้งหลายรอบแต่แต่อยู่ฝั่งนู้นฝั่งคลองฝั่งนู้น
ให้เนี่ยคลองสวยมากเลยอ่ะ
มันปั่นง่ายอืม
เออมันปั่นได้มันปั่นได้ทั้งเมืองเลยเนย
เมืองดีเมืองดีเมืองดีมากตั้งแต่ตอนที่จะปั่นเข้ามาแล้วคือทางจักรยานมันพร้อมตลอดทาง
เมืองดี ใช่ใช่แล้วมันเป็นเมืองท่องเที่ยว
มันง่ายวันนี้ จบ
สักที
การปั่น
<laughs> สักที
ยังคงคอนเซปต์บันเทิงทริป
<laughs> ดูหน้าเลย
ตั้งแต่วันแรกยันวันสุดท้าย ยังไม่วันสุดท้ายพรุ่งนี้ ไม่มะรืนยังมีอะไรให้บันเทิงอีกหลายอย่าง กำลังไปไหน
กำลังเข้าเมือง
เข้าเมืองก็แค่เอื้อมก็หลักๆไปหาอะไรกินไปซื้อของใช้
มาค่ะ ดีไหม
ดี
ถึงเวลากินอีกแล้ว กินค่ะ
แต่ตอนนี้กินข้าวเสร็จแล้วซื้อของเสร็จแล้ว
กลับไปกินต่อที่บ้าน
กลับไปที่พัก
ใช่
ไป
ไปดื่มต่อที่บ้าน
กลับไปดื่มต่อที่บ้าน
กลับไปกินน้ำวันนี้เราแค่นี้ค่ะจบแค่นี้พอ